มันหอมอะไรพี่น้อง สะอ่อนสะอ่อนแม่โอ้เก็บเอาประวันพ่อปันว่าเมนไข่เป็ดมาเลยโอ้โห สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วจ้ะกับช่องกุ้งพากินบ้านนะจ๊ะมื้อนี้นะจ๊ะพี่น้องกุ้งสิพามาเลาะป่านะจ๊ะหาเห็ดเพาะจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย อุปกรณ์ของเฮานะจ๊ะมีเสียมพร้อม หาด้ามน้ำหลังนะจ๊ะเอาหมากขึ้นมาก่อนเบิ่งจ้ะพี่น้องบรรยากาศ กุ้งน่ะตื่นก็แต่ตี 4จ้ะพี่น้องแต่ว่าเอาไปเอามาก็จนเดี๋ยวว่าตะเวน อยากสูงแน่ละจ้ะพี่น้องไปจ้ะ
เดี๋ยวรอดันเสียมเลยนะ
ขึ้นมาเมื่อกี้นี่พี่น้องได้3หน่วยนะจ๊ะหาก็เห็น เฮงเฮงจะดินนะฝนบ่ตก ใครเนี่ยแต่เพิ่นใหญ่จ้ะ นี่แม่ได้ละจ้ะพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ
นี่ที่แมนหรือบน
แม่นบ่เนาะ
นี่ ดอกแดง
เห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นสิบินดินแตกเขิบจังซี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิให้แม่เพิ่นเคลียร์เบิ่งแม่นบ่
บูมี
แม่นอีหลีนี่เด้ กำลังเตะขึ้นมาจากดินเนาะจ้ะ หน่วย เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่จ้ะ อยู่ในดิน นี่ ที่ดินถมอยู่จ้ะพี่น้องนี่ สอง
มีลอกเลยนะ
แม่กินข้าวกันจ้ะพี่น้องมาเห็น ลำอีหลอกนะจ๊ะว้าย เหยียบ นี่ มีพี่น้องขอมาอยู่นะจ๊ะว่าให้อัน แกงลำอีหลอกให้เบิ่งแหน่ นี่จ้ะ
มื้อนี้มาป่าพอดีเลย
<laughs> นี่ อันนี้คือลำอีโลกนะจ๊ะพี่น้อง พอดีมีพี่น้องขอมาอู้เจอผักหวานจ้ะนี่ ผักหวาน2 เส้น <laughs> อู้พี่น้องมึงนี่ อู้คักอีดี ป๊าดเก็บเอาเก็บเอาไว้เยา มาหลายคนนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยหน่วยใหญ่คักอีดี อุ้ยคักคักคัก โอ้ย นี่น่ะโอ้ย โอ้
เขี่ยเป็นหนาไป
สะอ่อน เนี่ยจ้าพี่น้องนี่1 2นี่ 3 4 5 6 7 8 9อู้พี่น้อง9หน่วย10หน่วยน้อยป๊าดจีโถ เบิ่งจ้า ใส่กระตาเฮา เคลียร์ก่อนจ้าพี่น้องโอ้ย ตื่นเต้นได้จ้าพี่น้องแบบย่างขึ้นมาโนนมาขึงเนาะจ้าบ่ได้ มาพ่อขี้เถ้าไผ่ตัวนี้เนาะจ้าพี่น้องนี่น่ะ โอ้ย นี่ ได้แกงแล้วได้แกงแล้ว นี่จ้านี่จ้าโอ้ นี่น่ะ อีกอู้ สองอัน สะอ้อนสะอ้อน ขี่อยู่เด้อเพิ่นแตกเหิบเด้อจ้านี่นี่ มองนี่ได้หลายเติบเนาะนี่ทั้งพี่เอื้อยเพิ่นกำลังไขว่อยู่แล้วจ้าพี่น้องได้คือกัน นี่น่ะ นี่ไขว่ไป ส่วนมากแถวบ้านกุ้งเพิ่นสิใส่อันเสียมเด้อจ้าพี่น้อง โบกน้ำสมัยโบราณเด้อจ้าพี่น้องนี่นะ เพิ่นสิเอาใบตองเนาะจ้าใบไม้ใบตองออกเพิ่นก็สิกินได้นี่เนาะจ้าผู้เฒ่าโบราณจักแมงสั่งจ้าพี่น้องเห็นบ่ แล้วก็มีลูกฮวกพร้อม ลูกฮวกกบ กำลังลอยขึ้นมาเลย โอ้หลายเติบหลายโตเติบ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่สิพามาเบิ่งเนาะจ้านี่ อันนี้คือเห็ดเพาะแตกเหิบเด้อจ้าพี่น้องนี่ มาลุ้นกันเนาะจ้าว่าสิมีเห็ดเพาะบ่ เด้อ นี่เด้ พี่น้องเจอแล้วอันนึง นี่อู้ จ้า พี่น้องสาม สองหน่วย นี่เป็นหาเป็นหกแล้วจ้ามองนี่มองเดียว นี่ วนมาหมอนเก่าเด้อจ้าพี่น้องนี่นะตอนแรกได้แล้วจุ่มที่กุ้งถ่ายเนาะจ้าแล้ววันนี้ หาไปมองอื่นผัดบ่เจอก็เลยวนมาหมอนเก่าจ้าพี่น้องนี่ โอ้ยเต็มมือเต็มมือ โอ้ย หักอีหลีกองไว้มองนี่ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง นี่โอ้ย พี่น้องมาลุ้นน้ำกันเนาะจ้าว่าสิได้บ่อู้ พี่น้อง นี่ ฟาดมันนี่กุ้งหมานคักพี่น้องมาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดน้ำกัน ม่วนขนาดเลย เสียดายจ้าพี่น้องขนาดโตมันน้อยๆเนาะจ้าถ้าฝนบ่ตกมาเนี่ยมันก็เหี่ยวเบิดเนาะจ้า นี่กองใส่กันหน่อยก่อน คักอะดีจ้าพี่น้องขออนุญาตเอา ขี้เหนียวขี้มูกออกก่อนนะจ๊ะไฟเท่าละน้อย อู้ เจออีกแล้วจ้าพี่น้องนี่นี่นี่ อู้อู้ พี่น้อง อู้ขาดได้อีหลี มึงจ้ะ นี่จ้ะ นี่ดูนอยู่พี่ ป๊าดมึงจ้ะ เรียงกันเลย เก็บจ้ะพี่น้องเก็บเก็บเก็บ อู้คักอีหลี สะอ่อนเนาะจ้ะเพราะว่าบางปีมันก็บ่ค่อยเกิดเด้จ้ะเห็ดเพาะก็เกิดเป็นบางปี หาต่อจ้ะพี่น้องโทรศัพท์ก็เป็นติดๆขัดๆนี่เจออีกแล้ว นี่จ้ะตัวนี้ สอง นี่เด้ ช่วงนี้ดินเพิ่นอยากแตกเหิบนะจ๊ะพี่น้องดินบ่ค่อยชุ่มปานใด ฝนบ่ค่อยตก เนี่ยนี่เนาะ ถ้าเฮาบ่เอามันก็ ตายคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนมันบ่ตกเนาะ นี่ดิโอ้โห โอ้โหเจออีกแล้ว เบิ่งจ้ะจุ่มเดียวได้จ้ะนี่นะ ได้แกงเห็ดเพาะแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้สิเก็บผักติ้วพร้อมเนาะจ้ะ เมื่อแกงใส่เห็ดเพาะ นี่ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องกุ้งพามาเบิ่งขางนี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวกุ้งสิเคลียร์เบิ่งอีกดูรอบหนึ่ง นี่ พี่น้องเห็นหยังบ่ นี่เป็นเหิบขึ้นจังซี่เลยจ้ะ แตกเหิบ คือจังหน่อไม้เกิดนี่จ้ะพี่น้องเนี่ย เป็นเหิบเป็นเหิบ เพราะว่าดินเพิ่นแห้งเนาะจ้ะเพิ่นสิออกเป็นเหิบจังซี่ หาอีกนี่ นี่สอง สาม โอ้จุ่มเดียวได้เป็นซาวจ้ะพี่น้องสี่ ห้า แม่กุ้งเพิ่นมาเคลียร์เนาะจ้ะ <laughs> มาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะนี่ ข้างๆกันกับเมื่อกี้นี่นะจ้ะแต่ว่านี่นะอู้ พี่น้องเบิ่ง แตกเหิบเบิ่งในจ้ะปันว่าอันตาเต่าหน่อไม้หั่นน่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่เห็ดเพาะแตกเหิบนี่นะ โอ้โหอู้แม่ สี่ห้าหน่วยบ่ได้แม่
เป็นกันนั่นแล้ว
นี่นะจ้ะ
มันเป็นหมู่
นี่นะ เก็บซอยกันจ้ะพี่น้องมานี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปด
ไฟใหม่
หน่อยน้อยจ้ะนี่โอ้โหแปดหน่วยจ้ะพี่น้อง นะหน่วยน้อยมาเบิ่งตัวนี้จ้ะบัดนี้ เก้า พี่น้องว่าอันนี้เมนบ่ โอ้โห พี่น้องเบิ่ง ป้าสิโทรเบิ่งจ้ะ คุณน่ะทั้งพี่ก็มี เนี่ยจ้ะ เก็บเพาะแตกเถิบจ้ะพี่น้องนี่เก็บเอา ป๊าดหมานแฮงเนาะจ้ะพี่น้องบางปีเพิ่นก็บ่มีเด้ แม่กุ้งก็กำลังเคลียร์เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> อย่างเมามันเลย มากหลาย เอาหล่นมือ เก็บก็บ่ได้จ้ะ นี่ เดี๋ยวกุ้งจะหาเคลียร์ต่อเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไปไว้จุ่มเพิ่นก่อนนี่ พี่น้องนี่จุ่มเดียวเนาะจ้ะคุณน่ะ อู้ คุณน่ะเต็มอันเนี้ย มาจ้ะพี่น้องหาต่อเนาะจ้ะกุ้งให้แม่ถ่ายให้เนาะเพราะว่าสะออนแฮงเนาะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เนี่ย อันนี้คือทางนอกเนาะจ้ะบ่แม่นคลิปมันปกติมันสิออกในอันขี้เถ้าไฟเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้ออกมาทางขี้เถ้าก็มีนี่ นี่ อย่าหาก่อนจ้ะ นี่พี่น้องเจออีกแล้ว หน่วยบักใหญ่จ้ะนี่ นี่ อย่าหาก่อนจ้ะ ม่วนคักอะลีนี่จ้ะเจออีกแล้วหน่วยหนึ่ง สะอ่อนแห้งนะจ๊ะพี่น้องให้แม่มาซอยทายให้พี่น้องเห็นชัดๆเนาะจ้ะ เบิดแล้วบ่เนาะ พี่น้องมาเบิ่งเห็นอีกแล้ว นี่ เบิ่งจ้ะแตกเถิบถ่าแล้วนี่นะโอ้ เบิ่งจ้ะเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจีมเป็นจีมกันอยู่ เบิ่งจ้ะพี่น้องนะโอ้ย สะอ่อนเด้พี่น้องมึงเนี่ย1 2 3มาเฮียนนับเลขเนาะจ้ะ โอ้ยกินเห็ดเพาะมันหอมเลยพี่น้อง สะอ่อนสะอ่อน กินเห็ดเพาะมันหอมค่ะหันดิ เฮียที่ดีได้พี่น้องมันแซ่บค่ะก็ดีได้เห็ดเพาะนี่จ้ะอันนี้ซับมันนะจ๊ะใจเพิ่นสีดำๆแบบนี้นะจ๊ะแม่กุ้งจนหัวแม่กุ้งแบบดีใจแฮงนะจ๊ะพี่น้อง อีหลีไปหาแบบว่าเฮิงเลยได้จ้ะที่มันบดออกลายแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะโอ้โห เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง สวรรค์หัวใหญ่แท้ สะอ่อนอีหลี สำหรับไผมักหาเฮ็ดนะจ๊ะพี่น้องก็สิว่าแบบดีใจนะจ๊ะ อย่าว่ากุ้งโอเวอร์เด้อจ้ะพี่น้องกุ้งสะออนอีหลี คนมักหานะจ๊ะมักหาเฮ็ดนี่นะโอ้โหพี่น้องมึงเนี่ยแม่โอ้เก็บเอาประวันพ่อวันมาเมนไข่เป็ดมึงเนี่ยโอ้โห โอ้โหพี่น้องก็จะหนูมีมือใส่อ่ะสะออนแฮง พี่น้องเอ้ยสะบัดลาบปากแท้ แม่กุ้งจนหัว พี่น้องแม่กุ้งจนหัวขวัญกุ้งเวอร์อู้
อุ้ย
อันนี้กุ้ง
ถึงใหญ่
แม่กุ้งก็เป็นคือกันนะจ๊ะพี่น้องมึงเนี่ยมันใหญ่แฮงโปโลโคกอยู่อู้หู พี่น้อง ใหญ่แฮงนะจ๊ะอู้แม่กุ้งกันยังอู้น้ำนะจ๊ะ ใหญ่แฮงนะจ๊ะพี่น้องมันสะอ่อนคักดีเด้ สะอ่อนสะอ่อน หาอีกก่อน มองกินข้าวนะจ๊ะนี่นะหนะได้อีกแหละ มองกินข้าวผัดตอนหาตอนกินข้าวแล้วผัดหาผัดบ่เจอพี่น้องเอ้ยพอเรากลับมาผัด แม่กุ้งจนหัวพี่น้องกุ้งเวอร์บ่พวกเนี้ยมันจะอ่อนนั่งแม่กุ้งนั่งนะจ๊ะล่าสุด3 4 5 6 7 8 8ได้จ้ะพี่น้องนี่ยังบ่ได้เขี่ยได้จ้ะนี่ โอ้โห เต็มกรอบมือนะจ๊ะแป๊บเดียวได้จ้ะนี่นะจุ่มเดียวพี่น้องคักอดีเดี๋ยวกุ้งไปเอากระตาก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งงูเพิ่นอันนี้คือขอนเดียวเด้อจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวกุ้งสิเทให้เบิ่งนะจ๊ะ โอ้โห เบิ่งจ้ะขอนเดียวจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยเขาปานมาหินหลาย เก่าเด้อจ้ะพี่น้องบอนเก่าแต่ว่ากุ้งลืมเอาเนาะจ้ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกก่อนเนาะจ้ะ ก่อนสิเสียอีกอู้ ใช่คำว่าอู้หูเปลืองแห้งเพราะว่ามันสะอ่อนจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย ตรงนี้ คุณนะ คุณนะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11พี่น้อง สะอ่อนคักอดี หาอีกก่อนเด้อจ้ะเผื่อมันมีหมู่พูนี่เด้อนี่เด้อนี่ ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้องนี่12อันน่ะจ้ะพี่น้องตัวนี้มันเหี่ยวตายนะจ๊ะเพราะว่าฝนมันบ่ตก เอาอีกก่อนเด้อหาอีกก่อน เบิดแล้วบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกุ้งสิหาเขี่ยกับแม่อีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้องอันนี้คือแบบว่ามันตื้นเนาะจ้ะบ่ต้องหาเขี่ยก็เห็นเนาะ มาจ้ะวันนี้เก็บใส่กระตาเนาะจ้ะเบิ่งเนี่ย พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆจ้ะ จุ่มเดียวจ้ะพี่น้องค้อนเดียวเต็มอะยะแล้วจ้ะบัดนี้กุ้งสีใส่กระตานะจ้ะพี่น้อง นี่ส่วนเอาเลยเนาะโอ้โหคักอะดี กุ้งสีเก่งแซ่บๆเนาะจ้ะการกุ้งมันบ่หลายแบบนี้ดนแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยสะอ่อนคักจ้ะ เห็ดเพาะจ้า มื้อนี้กุ้งกับพามาหาเห็ดเพาะเนาะจ้ะอยู่ภูเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ ด้ามจองจนหัก เบิ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกุ้งเทให้เบิ่งแล้วจ้ะได้หลายเติบพ่อเก่งแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังสิเมื่อเนาะจ้ะแบตกุ้งกำลังสิเบิดก็เลยสิถ่ายก่อนเนาะจ้ะบ่แม่นกำลังเมื่อดอกกำลังหาเมื่อเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง ดอกกระเจียวหนึ่งดอก เบิ่งจ้ะ โอ้ยเบิ่งจ้ะบ่แม่นเกือบโลพุ่นบ่จ้ะพี่น้องนี่นะ สะอ่อนคักเนาะจ้ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะจ้ะพี่น้องไผมักคลิปนี้นะจ้ะพี่น้องกุ้งก็ฝากนะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะเนาะมื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ